สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Mazda สอง นะครับ ตัวนี้เป็น Mazda สอง สี่ ประตูนะครับ Sky Active ครับ ติดตั้งชุดแต่งนะครับ จากค่าย R Freeform นะครับ เป็น สี่ ชิ้น วี ไอ พี สี่ ท่อนะฮะ เรามาดูกันนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ งานเข้ารูปสวยงามเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นตะแกรงช่องลมนะครับ แล้วเป็นกริลนะฮะ ให้ดูตรงนี้เป็นคล้ายๆเป็นกริลนะฮะ เพื่อระบายลมนะครับ สร้างแรงยึดเกาะสวยๆนะฮะ สีเดียวตัวรถตัดเส้นด้วยสีแดงนะครับ ไล่เรียงมาที่ด้านข้างนะครับ สเกิร์ตข้างซ้ายขวานะครับ สี่ชิ้น by Freeform นะฮะ นี่ครับ งานใช้ยางรองนะครับ ตัดสีด้วยสีดำนะครับ โอเค ตามมาที่ชิ้นท้ายฮะ วี ไอ พี สี่ท่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปรับความคมชัดสักครู่ฮะ อันนี้ถ่ายด้านในนะครับ งานแนว วี ไอ พี นะฮะ สี่ท่อหลอกนะครับ แบบนี้ ท่อจริงอยู่ด้านนี้นะฮะ เรามาดูตามมาดูกันนะครับ นี่ฮะ ท่อจริงนะครับ ทั้งหมดที่เหลือเป็นท่อหลอกนะครับ งานใช้งานอะคริลิกนะฮะ กดสร้างมิติสวยๆนะครับ นี่ฮะ เป็นกริลนะฮะ กริลฉลาม บางคนเรียกว่า shark นะครับ trim shark ใช้อะคริลิกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นอะคริลิกเลยนะครับ งานเป็นงานยางรองนะครับ โอเคนะครับ สี่ชิ้นใน Mazda สอง Sky Active ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ